สวัสดีค่ะวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ช่องยิ้มแย้มทีวี วันนี้แม่ปุ๋ยจะมาสอนการทำโมจิหยดน้ำนะคะ อุปกรณ์ก็มีนี่อย่างที่เห็นเลยนะคะ อันดับแรกก็ต้องนี่ผงวุ้นโมจิกล่องสีฟ้านะคะ ผงวุ้นโมจิกล่องสีฟ้า น้ำแร่นะคะ แล้วก็พิมพ์ลูกบอลนี่พิมพ์ลูกบอลทำให้มันเป็นก้อนกลมๆเนาะแล้วก็ส่วนน้ำผึ้งดำก็จะมีนี่น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ น้ำผึ้ง แล้วก็น้ำนะคะ เรามาทำกันเลยเนาะอันดับแรกนะคะ ต้องผงวุ้นนี่ จิกซอง ต้องใส่ผงวุ้นก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่น้ำถ้าเราใส่น้ำก่อน แล้วใส่ผงวุ้นตามทีหลัง มันจะจับตัวกันเป็นก้อน ใส่น้ำสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนาะ นี่เทลงไปเลยค่ะ นี่แล้วก็คน ให้มันละลายปุ๊บเอาเข้าไมโครเวฟเลยค่ะเอาเข้าไมโครเวฟ อยู่ไฟอ่อนปานกลางนะคะแล้วระยะเวลาสามนาทีนะ ค่ะ สามนาทีค่ะ ระหว่างที่เรารอนะคะมาทำน้ำผึ้งดำกันนะคะ แล้วก็ลงไป นิดหน่อยนะคะแล้วก็ น้ำผึ้ง จะหมด แล้วต่อไปก็คนนะคะคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะ ระวังด้วยนะคะทำเองจะร้อนนะคะ อันนี้ นี่ เดี๋ยว อันนี้นะคะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะเอาเข้าไมโครเวฟสองนาทีนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่แม่พิมพ์กันนี่นี่แม่พิมพ์ แม่ปุ๋ยจะเทใส่ในเหยือกอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าเราอยู่ในถ้วยมันจะเทใส่แม่พิมพ์นี่มันยากนะคะเพราะเหยือกมันจะมีตรงปลายที่แหลมๆเวลาเราใส่แม่พิมพ์มันจะง่ายเนาะเราก็เทลงไปเลยนะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นช่องธรรมดานะคะประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเลย นี่เสร็จแล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็น สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ นี่แต่อันนี้แม่ปุ๋ยทำไว้รอก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะเป็น เดี๋ยวรอนี้มันติ้งก่อนเนาะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า นี่เสร็จแล้วนะคะ น้ำผึ้งดำของเรา นี่ก็พักให้มันเย็นนิดนึงค่ะ นี่เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูนะคะ นี่ นี่นะคะไปแกะดูเนาะ นี่นะคะ นะคะนี่ปุ๋ยเนาะ นี่ค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่ปุ๋ยเอาช้อนเนาะตกแต่งค่ะ แล้วก็พระเอกของเราก็คือน้ำผึ้งดำนะคะ นี่ที่เราทำเมื่อกี้นะคะ แม่ปุ๋ยจะเอามาใส่เพื่อที่จะง่ายเนาะ อ่า เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะลองราดไปเลยนะคะ ถ้าน้องๆไม่มีน้ำผึ้งดำหรือไม่อยากทำก็ใส่น้ำเชื่อมอะไรก็ได้นะคะ นี่ อ่า มาแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูเนาะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ปุ๋ยให้ดูเนื้อก่อนนะคะ นี่ ดึงๆนะคะ นี่ ลองเอา อันนี้ผงวุ้นอันนี้นะคะ แม่ปุ๋ยจะใช้แบบว่าให้มันละลายในปากนะคะ เวลาหม่ำกิน อืม ละลายในปากเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆ สามารถทำเองที่บ้านก็ได้นะคะ ด้วยไมโครเวฟ ถ้าน้องๆไม่มีไมโครเวฟก็เตาแก๊สหรือเตาถ่านอะไรก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้ม ช่องยิ้มแย้มทีวี ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ปุ๋ยด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ